สวัสดีค่ะทุกคน นี่วันนี้นะคะ มาร้านเจ๊ณีซีฟู้ดนะคะ นี่ เสนอเมนูยำปูม้าจ้ะ อันนี้ยำปูม้า อันนี้เป็นอะไรนะ หอยจ้อ จ้อปูนะคะ แล้วก็นี่ ผัดฉ่าหอยตลับจ้า อื้อหือ น้ำลายแตก จะลองชิมปูให้ดูนะคะ ลองดู นี่ แน่นๆ ริมทะเลนะคะ ริมทะเลให้ดูบรรยากาศเด้อ ฮะ ยั่วๆ จ้า ไปเด้อค่ะปู ว้าว โตหนึ่งครับ
ขออนุญาตนะครับผม สนใจซื้อคุกกี้ธัญพืชสูตรแป้งบางโฮมเมดหอมอร่อยเอาไว้ทานเล่นไหมครับ
น้องมาขาย
ลองดูก่อนได้นะครับ อันนี้จะเป็นสูตรแป้งบางธัญพืชล้วนๆ เลยนะครับ
ครับ ไม่เป็นไร
อย่าไม่รับไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ตอบมาได้เด่น อาบน้ำก่อน
<laughs> นี่นะคะ ยั่วๆ สด แบบว่าสด แบบว่าสด ก็คือ อันนี้กินที่ร้านนะ ได้บรรยากาศด้วยค่ะ ของราคาไม่แพงนะคะ เจ๊ณีซีฟู้ดเด้อ ริมหาดสุชาดามาได้นะคะ แบบว่าปูสดๆ เลยนะคะ แน่นๆ เพิ่งขึ้นมาจากริมทะเลแล้วก็จะไปมีแบบให้เลือกนะคะ นี่ นี่เบิงเบิง มากับแฟนสองคนนะคะ ค่ะ แซ่บหลาย ล้างแล้วเด้อมือน่ะ <laughs> ขามันก็มีแบบว่าเขาเอาตัวใหญ่ๆ ให้เลยนะคะ อันนี้คือยำปูม้านะคะ เนี่ย ลิปอันนี้ดี ไม่ลอก <laughs> แซ่บ สด ผัดฉ่าหอยตลับ มีปูม้านึ่ง มีอะไรทุกอย่างเลยนะคะ นี่ ฝากนะจ๊ะ ร้านเจ๊ณีซีฟู้ด เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะคะ